พี่น้องเอ้ยนักเติบเด้อพี่น้องเอ้ยกล่องบักใหญ่นะจะส่ำกระโตสาวไทยเป็นแบบบางกระโตสาวไทยเบิดเนาะพี่น้องเนาะเออทางหลังนี่ก็เป็นสวนผักของสาวไทยเด้อพี่น้องเด้อว่าสิปิ้นมาถ่ายทางพี่พี่น้อง แต่ว่าอัน แสงมันบ่เข้าเออ มันเฮ็ดให้หน้าเฮา ดำมืดนะพี่น้องเนาะย่านพี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นหน้าสาวไทยพี่น้องไปเอามาแกะกันเลยเนาะว่าทางในนี่มีหยังสาวไทยก็ยังสาวไทยเองก็ยังอยากรู้เนาะว่ามีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อืม ยันไม่ดับสังเกตเลย <laughs> มาลงมือแกะนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ กล่อง กล่องกะสภาพกะธรรมดาพี่น้องก็โอเคอยู่ เพราะว่าเดินเดินทางมาไกลเด้ เนาะ เดินทางมาไกลก็สิมีประมาณนี้แหละแต่กะคายได้มันก็บ่ได้หมุนบ่ได้หยังปานใดพี่น้อง อ่า นี่พี่น้องป๊าดตัวหลายอย่างกระดอกกระเดี่ยอุ้ยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีของกินนำ อีหยังอันเต้า สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกันกันกับช่องสาวไทยสาวลาวเซโนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮายังบ่ได้ลงคลิปไปนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มา มาด้วยกล่องใหญ่ๆจากซี่เลยสองกล่องเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้ เพิ่นฝากมาจากฝั่งไทยพี่น้องสิเป็นอีหยังเฮาก็มาลุ้นนำกันเลยเนาะแต่ว่า เพิ่นฝากมานี่ป้าพี่น้องเอ้ยหนักเติบเด้อพี่น้องเอ้ยกล่องบักใหญ่นะจะส่ำกระโตสาวไทยเป็นแบบบางกระโตสาวไทยเบิดเนาะพี่น้องเนาะเออทางหลังนี่ก็เป็นสวนผักของสาวไทยเด้อพี่น้องเด้อว่าสิปิ้นมาถ่ายทางพี่พี่น้อง แต่ว่าอัน แสงมันบ่เข้าเออ มันเฮ็ดให้หน้าเฮาดำมืดนะพี่น้องเนาะย่านพี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นหน้าสาวไทยพี่น้องไปเอามาแกะกันเลยเนาะว่าทางในนี่มีหยังสาวไทยก็ยังสาวไทยเองก็ยังอยากรู้เนาะว่ามีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อืม ยันไม่ดับสังเกตเลย <laughs> มาลงมือแกะนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ กล่อง กล่องกะสภาพกะธรรมดาพี่น้องก็โอเคอยู่ เพราะว่าเดินเดินทางมาไกลเด้ เนาะ เดินทางมาไกลก็สิมีประมาณนี้แหละแต่กะคายได้มันก็บ่ได้หมุนบ่ได้หยังปานใดพี่น้อง อ่า นี่พี่น้องป๊าดตัวหลายอย่างกระดอกกระเดี่ยอุ้ยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีของกินนำ อีหยังอันเต้านมบ่ <laughs> มี อันยังอันนี้ เอาเดี๋ยวเฮามาจังไหนเฮาจังสิมาแกะเบิ่งแต่ละอันเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีหลายอย่างที่เฮาสิอธิบายบ่ทันนะพี่น้องเนาะ ป๊าดโตหลายแฮงดิพี่น้อง โอ้เพิ่นฝากมาให้สาวไทยนะพี่น้องเนาะอ่ะเก็บไว้ก่อน วางไว้ทางนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเด้อขออนุญาตนะพี่น้องต่อมาก็จะเป็น ยังอันนี้ แป้งมันอเนกประสงค์ อันนี้จะเป็นแป้งมันนะเพียงเนาะ เอาไว้เห็ดขนม สาวไทยก็เป็นคนหมักเห็ดขนมเนาะโอ้ยแสงบ่เขาอันนี้แป้งมันนะเพียงเนาะสาวไทยก็หมักเห็ดขนมอยู่ อ่ะขอวางไว้ก่อน ต่อมาพี่น้อง เสื้อเฮ็ดจ้า นี่นี่นี่เสื้อเฮ็ดพี่น้อง อัน ถามว่าอยากปลูกบ่อยากปลูกแห้งพี่น้อง ลามแห้งแล้วได้นี่เดี๋ยวเป็นสีขาวๆเต็มหมดเลยเนาะนี่เนาะลามแห้งแล้วพี่น้อง อยากปลูกแห้งแต่ว่า <laughs> พี่น้องยังเห็นยังหาบ่อนปลูกบ่ได้ยังเงินเดี๋ยวยังหาบ่อนปลูกบ่ได้ก็คือ เฮ็ดนี่นะเฮาต้องปลูกในบ่อนที่มันอับชื้นบ่มีแสงแดดแห้งเนาะเพียงเนาะเออบ่อนอับชื้นนั่นแหละว่าจะจ้ะแต่ก็รดน้ำก็สม่ำเสมอเล็กๆน้อยๆเด้อเพียงเนาะพอมันซุ่มสินะรดหลายก็บ่ได้มันสิเน่าเนาะเพียงเนาะ เออเฮาสาวไทยก็ยังคิดอยู่ว่าสิปลูกบ่อนใดนี่ค่ะ คอกเป็ดก็บ่ได้แล้วพี่น้องจังได๋เป็ดมันตอดอันดอกเฮ็ดเฮาเบิด <laughs> เนาะเพียงเนาะก็ยังคิดอยู่ว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดเนาะวางแผนกันกับน้องเท่ก่อนเฮาสิเฮ็ดสวน อ่าเฮ็ดไว้บ่อนใดเฮ็ดนี่เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดไว้บ่อนใดนะเพียงเนาะเออมุงคือสิต้องได้หาแนวมามุงแหละพี่น้องบ่ซั้นก็สิได้ไปปะอยู่ในเรือนครัวแหละบ่อนที่มันอ่ะอ่าเก็บแสงนะเพียงเนาะบ่มีแสงหั้นนะพี่น้องดี ปาดโตเพิ่นว่าเพิ่นสั่งมาให้น้องไทยปลูกเพิ่นว่าเห็นน้องไทยอันขยันเห็นน้องไทยมักปลูกนะเพียงเนาะปลูกหั้นปลูกนี่หั้นนะมีจักอันอันนี้ สอง สี่หก มีแปดถุงเด้อพี่น้องเด้อนี่ มีแปดถุงเต็มเต็มเลยโอ้เอาเก็บเมียนในนี้เนาะเพียงเนาะเอาออกมามันกะเป็นเฮาสิได้เก็บคืนอีก เอา มีกระติกน้ำนำเนาะพี่น้องเนาะ กระติกน้ำ กระติกน้ำเก็บความเย็น นี่ ตัวนี้อาจจะเป็นยางแต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นเหล็กเนาะ จะเป็นเหล็กเป็นโยมอ่ะวางอันนี้ก่อน แล้วก็ตัวที่สะไทยหมักแห้งพี่น้อง นี่ <laughs> ขนมเนาะเพียงเนาะ หมักกินแห้งได้สาวไทยนี่ หมักกินแห้งขนมนี่อ่ะ ปะไว้ทางหน้าก่อน ขนม แล้วก็จะมีขนมอันนี้ อันนี้ขนมอันนี้ค่ะเราบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่กล่องน้อยมาให้สาวไทยเนาะมันก็เลยแบบอยากแตกน้อยหนึ่งแต่ก็บ่เป็นหยังกันยังกินได้อยู่นี่เด้มันก็กินได้ปกติเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า มันทับกันหน่อยหนึ่งแล้วมันก็ข้างนึงมันก็อยากแตกออกพี่น้องแกะกล่องที่สองเลยเนาะ กล่องที่หนึ่งแกะไปแล้วอยากมืดๆหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแสงบ่จับซ้ำ อ่ะมา นี่เนาะกล่องตัวนี้ สิแกะบอลได้ดีเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นฝากมาแต่ไทยกับแพ็คอย่างดีพี่น้องเอ้ยก็ก็ใครอยู่เนาะเพียงเนาะอันนี้ แต่ว่าฝากอยู่ลาวแล้วล่ะก็ยังพอแห้งแล้วฝากกล่องเนาะฝากมาแต่ไทยถือสำนีก็ถือว่าโอเคเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อผู้ฝากมาให้ชาวไทยเนาะเพียงเนาะ สามสิปลูกบัดนี้ อืม มีดก็บ่เข้า มีของหมักของสาวไทยพร้อมนะพี่น้องเนาะก็คือขนม <laughs> ผู้ใดอันผู้ใดอันอยากให้ฝากมาให้สาวไทยก็ฝากขนมมาให้สาวไทยกินแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย แถวบ้านสาวไทยก็อยากคึกคักหน่อยหนึ่งเนาะคนไกลไปไกลมาอยู่นะพี่น้อง อืม อันนี้จะเป็น เสื้อเห็ดนะพี่น้องเนาะนี่ เสื้อเห็ด เสื้อเห็ดคือกันเลย แต่อาจจะเป็นนุ่นบอกคือนุ่นนี่เนาะ นี่มันก็สิบ่แน่นคือตัวนั้นพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งแซดคืนอ้ายเพิ่นบอกสาวไทยอย่างละเอียดเลยแต่ว่าสาวไทยหันลืมเนาะพี่น้อง <laughs> สาวไทยหันลืม นี่ สามถุงแล้ว สี่หาผู้ที่หาถุงเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่ออกมาได้ออกก่อน อันนี้ อันนี้จักเขาเอิ้นไอ้ชังเดี๋ยวสิไปเบิ่งเสร็จคืนนะพี่น้องเนาะสาวไทยกะยังบ่เคยอันปลูกเห็ดจักเทื่อพี่น้องก็จะเป็นครั้งแรกเนาะแต่ก็ถ้าเบิ่งต่อไปเนาะสาวไทยปลูกแล้วสาวไทยก็สิอัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะว่าดอกเขาได้ส่ำใดแล้วนะพี่น้องเนาะเออ เบิ่งการเจริญเจริญเติบโตนะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็คือหาบ่อนปลูกซะก่อนเนาะให้มันได้ก่อน เออบ่อนปลูกก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะแต่ว่าแนวปลูกเขานี่ครบเบิดแล้วเพิ่นฝากมาให้เนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ก็ ครบไปแล้วนะส่ำนี้เนาะมีแต่เฮาอันมีแต่ไปปาไว้บ่อนอันนั้นแล้วก็รดน้ำนะพี่น้องเนาะมันก็สิออกดอก ก็ไปเบิ่งใน YouTube เพิ่มอีกนะพี่น้องเนาะเป็นคนที่บ่เคยปลูกเห็ดจักเทื่อมีแต่ปลูกผักแบบปลูก ปลูกธรรมดานะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางเทื่อปลูกผักก็ บ่อยากขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นคนใจร้อนเนาะปลูกเลยอยากให้มันงามเลยก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะ มันบ่ทันใจแล้วก็ดึงทิ่มดึงทิ่มแล้วก็เอาเบี้ยใหม่มาปลูกอีกนะพี่น้องเนาะ <laughs> ดีเนาะสาวไทยขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะที่ฝากมาให้สาวไทยเครื่องใช้ก็มีหลายอย่างเลยกระตุกน้ำก็สิไปปั้นแม่สาวไทยปั้นอ้ายสาวไทยใช้นะพี่น้องเนาะเออขนมก็บ่ได้ปั้นไผแล้วเนาะกินคนเดียว <laughs> กินคนเดียวนะพี่น้องเนาะขนมก็เออมื้อหน้าพี่น้อง เอฟ ซี ฝากมาหลายๆเป็นแก๊สเนาะสาวไทยจังสิได้ปั้นนะพี่น้องแต่ผู้เดียวสาวไทยนี่ก็กินหันไปไปแล้วเครื่องแก๊สเนาะหรือว่าเกือบแก๊สหนึ่งนะพี่น้องเนาะเออ <laughs> นะพี่น้องว่าหยอกหั้นแหละเนาะ เออ แนวใดก็ฝากเล็กฝากน้อยหรือว่าฝากไลน์สาวไทยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะขอขอบคุณหลายๆเบิดทุกคนแล้วก็รวมถึง คนที่เบิ่งคลิปสาวไทยจนฮอดตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเออแต่ก็ติดตามสาวไทยมาตลอดตลอดสินะ ก็บางเทื่อบางคนก็แชทหาสาวไทยเนาะว่า สาวไทยคือบ่สู่เห็นลงคลิป แน่เนาะเออสาวไทยไปไสสาวไทยไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่เนาะบางคนก็ชวนสาวไทยไปอันเฮ็ดเวียกที่ทางฝั่งไทยพี่น้องแต่ว่าสาวไทยก็ยังบ่ได้มีโอกาสไปนะพี่น้องเนาะเคยไปไทยเทื่อเดียวตอนที่อัพคลิปลงตอนไปอันขึ้นไปได้เรื่อยเลยล่มอะไรพี่น้อง <laughs> เนาะหลายคนก็คือสิจื้อเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันนี้แม่นตอนเพลพี่น้องว่าสิพาไปเบิ่งสวนผักกัดตามทางหลังสาวไทยนี่แหละเนาะมันแดดพี่น้องก็เลยบ่ได้พาไปเบิ่งเนาะมีแต่ว่าตอนแลงจักหน่อยเฮาจังสิพาพี่น้อง เอฟ ซี นี่ไปเลาะเบิ่งซะก่อนแล้วก็ไปเบิ่งเบี้ยที่สาวไทยหว่านใหม่เนาะพี่น้องเนาะกวางตุ้งที่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากมาก็จนว่า ปั้นได้กินหลายเฮือนแล้วนะพี่น้องเนาะเออแต่ยังบ่ทันได้ไปขายดอกเนาะมีแต่ว่าเฮาอันเฮ็ดแล้วแล้วก็ไปปั้นเขากิน ปั้นเขากินไปก่อนนะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นการปรับสภาพดินไปก่อน
ตอนนี้ก็เป็นตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะเออตอนแลงประมาณจักโมงวะสี่โมงห้านาทีตอนนี้เราก็ได้พักผ่อนแล้วก็ไปเอาบักม่วงมาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักม่วงสาวไทยสิบกิโลพี่น้องขายอัน <coughs> เจ็บคอขายช่วงอันยังก่อก่อนกุจีนหั่นนะพี่น้องหรือว่าหลังกุจีนวะสองสามมื้อบอกเออทิศหลังนี่แหละ ประมาณทิศหลังเนาะพี่น้องเนาะกะดูไปดูไปกับรายดอกพี่น้องสี่สิบบาทห้าสิบบาทเนาะแต่กันใดกันแนวแล้วเฮาก็สิตั้งตั้งหน้าตั้งตาขายใหม่พี่น้องก็เอามาเพิ่มสิบโลนะพี่น้องเนาะก็หวังว่าสิได้ขายเบิดกับบ่เกินสองมื้อสิบโลต้องละสองมื้อ <laughs> คือบางคนนี่บ่ได้ฮอดชั่วโมงได้ขายเนาะแต่ว่าสาวไทยก็ขายบ่ดีแต่ว่าตัวเองนี่บื้อจะขายพี่น้องเนาะบ่ขายก็บ่มีแนวกินแล้วว่าเนาะคนเฮามาต้องทำมาหากินมาว่าแล้วล่ะกะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งเบี้ยมะเขือสาวไทยนะพี่น้องเนาะอุ๊ยแดดเบี้ยมะเขือสาวไทยพี่น้องพวมใหญ่เลยเนาะแล้วก็ผักกาดนานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวไทยสิปิ่นกล้องหลังให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อนี่พี่น้องพวมติดเลย อันนี้แม่นห้ากระติดเด้อพี่น้องเด้อผู้บางคนว่าโอ้คือว่าปลูกแต่หึงแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมันขึ้นยากบ่แม่นหยังใดบ่แม่นว่าขึ้นยากญ้อนอีสังญ้อนดินนะพี่น้องเนาะก็เฮาก็ต้องปรับสภาพดินไป ดินน่ะแข็งพี่น้อง มันเป็นดินดานดินดาก <laughs> มีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาในคลิปนั้นว่าโอ้ยชาวไทยมันบ่แม่นดินดากคือว่าดินดานนะพี่น้องเออชาวไทยก็สิเอิ้นดินดานคือพี่น้อง เอฟ ซี มีแต่กกนั่นกกเดียวใหญ่กว่าหมู่หรือหันแหลกำลังสู้ชีวิตอยู่เนาะพี่น้องดิหลายคุ้มได้น้องเทขุดให้ชาวไทยปลูกเนาะชาวไทยก็ปลูกปลูกตามอัธยาศัยเลยนะพี่น้องมีกงมะเขือพร้อมกงมะเขือนี่บ่ได้แม่นกงมะเขือนี่บ่ได้แม่นหยังนะพี่น้องเด้อโตที่พี่น้อง เอฟ ซี อันผากมาให้ชาวไทยแล้วชาวไทยไปหว่านสี่หาถุงอะนะออกได้บ่ฮอดสิบกกพี่น้องเอาไปปลูกกะกกอ่อนๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะฮอดบ่ขึ้นซ้ำอันนี้หันแม่นมะเขือธรรมชาติที่ว่าแบบชาวไทยล้างถ้วยล้างจานแม่นบ่กกมะเขือมันก็สิตกแถวหันแม่นบ่แล้วก็มันสิใหญ่ในหันชาวไทยก็เลยเอามาปลูกอยู่พี่เนาะพี่น้องเนาะเออส่วนต้นนั้นนะบ่แม่นหยังดอก ดินมันก็งามพี่น้องแต่ว่ามันงำกันมันก็เลยเฮ็ดให้กกบ่ขึ้นเพราะว่ากกมะเขือนี่ขึ้นหลายแฮงหว่านไปแค่สามถุงมะเขือห้าถุงมะเขือบ่แพ้มะเขืออันมะเขือนะพี่น้องเนาะนี่ ส่วนอันนี้ก็ มักเล่นนี่ก็บริวารพี่น้อง มานำมาต่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่หันลูกค้ามาเอาอัน อ่ามาเอามะม่วงน้ำสาวไทยนะพี่น้องเนาะสาวไทยก็ติดโลไปให้เรียบร้อย อันนี้แม่นกกหมักเล่นนะพี่น้องเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้กำลังออกดอกเลยโอ้ยดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย อันใดที่เฮาแบบตั้งใจปลูกแห้งๆนางก็บ่ขึ้นนะพี่น้องเนาะอันใดที่ว่าแบบเฮาบ่ได้ตั้งใจปลูกหั้นนะแต่ว่าเออเห็นเฮาก็ปลูกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแบบเฮาบ่ได้ตั้งอกตั้งใจว่าเออเฮาสิเฮ็ดปลูกกะลิอะลอหั้นนะ ปัจสุดท้ายแบบว่าขึ้นแท้ขึ้นว่าพี่น้องเบิ่งผู้ ผู้ดอกพี่น้องผู้ อันกก <laughs> จากต้นวะ สองสี่หกเนาะต้นหมักเล่นได้หกต้นพี่น้องหกต้นนี้หันแม่น เกิดมาจากบอนล่างถ้วยของชาวไทยล้วนๆเลยแล้วก็มาน้ำผุนน้ำเด้อเออมาน้ำผุนน้ำพี่น้อง มาน้ำผุนนี่หลายอย่างดอกดอกไม้นี่ก็มาน้ำผุน <laughs> ได้กกดอกไม้เนาะมีกกดอกไม้ มาน้ำผุนพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเออโอเคอยู่สำนี้กะพอดีแหละได้กินยามพ้นพอเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮอดยามพ้นดอกประมาณเดือนเดือนอีกสองเดือนทางหน้าพี่น้องก็สิได้กินแล้วอันนี้ ออกดอกแล้วเด้เนาะ ดีกว่าเราไปซื้อตลาดเล็กๆน้อยๆกันย่างไปตลาดนะพี่น้องเนาะเออปลูกไว้กินเองอยู่เฮือนนี่มันหลายโพดกระแบ่งเขากินนะพี่น้องเนาะ เออเด้ ไปไปเบิ่งผักกาดนาหรือว่า ผักอิหยังนะผักคะน้าบ่ อยู่ไทยคนผักคะน้าบ่พี่น้อง เด้ เบี้ยตัวพี่น้อง เอฟ ซี มาให้ชาวไทยนะพี่น้องเนาะ ตัวทางกลางนี่เป็นเบี้ยน้อยเนาะชาวไทยแบบเสียดายคันชาวไทยว่าสิแบบขุด ขุดออกเบิดนี่แหละชาวไทยสิเอามาแซมมาชาวไทยเสียดายเบี้ยมัน <laughs> คนเขียนเสียดายนะพี่น้องเนาะ เด เอาตัวใดมันแบบห่างๆกันนี่มันงามเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้ เห็นปะ อย่างสีเห็นปะ แล้วก็ตัวนี้เนาะอืม นี่พี่น้องม่วง สิบกิโล <laughs> สิบกิโลเนี่ยบริเต็มกระตาเด้อเบิ่งดีๆเด้อนี่บริเต็มกระตาได้นี่เนาะ เอามาสิบกิโลพอมันเป็นมะม่วงกรอบ ที่ไทยจะเขาเอิ้นว่าหยัง นี่ เนาะ ที่ไทยเขาเอิ้นว่าหยังอันนี้เนาะมะม่วงบ่ <laughs> ก็เอิ้นว่ามะม่วงเนาะจะไหนแบบว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังว่าอยู่ไทย เขาก็เอิ้นมะม่วงไงจะไหนเนาะมะม่วงหยังพี่น้องเนาะซื้อมะม่วงหยังก็คอมเมนต์บอกใส่ชาวไทยได้เด้อมะม่วงสามฤดูบ่หรือว่าอิหยัง ทางในนี่หาต่อให้สิใหญ่ส่ำใดกะยาเด้อพี่น้องเด้อใหญ่ส่ำซองกระปั้นกะยาบ่มีในพี่น้องบ่มีแกนเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้หันซาชาวไทยขายมาประมาณสามหอบสี่หอบเด้อ ลูกค้าลูกค้าก็ถามเนาะอ้ามะม่วงสมะม่วงคือว่าอ่า หน่วยใหญ่คือว่าแบบบ่มีแกนเลยเนาะบ่บ่แก่จักเทื่อบ่ว่าซั่นเนาะเออชาวไทยก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> คือเถอะมันแซ่บเนาะ อ่าอีสังเกาะขายไปแล้วก็ลุกไปนำบ่แม่นลุกย้อนหยังใดสาวไทยก็กินคือกัน <laughs> นะพี่น้องเนาะคือมื้อนั้นแหละถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหั้นนะกินกินไปนำนะพี่น้องเนาะอืมทางนั้นก็แม่นเสื้อผ้าที่สาวไทยเอามาขายเด้อพี่น้อง แต่ก็บ่ได้หลายดอกเฮาก็แบบสแบบสต็อกมาแบบว่าแบบลูกค้าสั่งประมาณห้าโตหรือว่าสามโตจั่งนะมันพอทุนเฮาเนาะมันพอทุนเฮาสาวไทยก็เอามาสิบโตเลยแบบซี้นะเออแล้วก็โตที่ขายบ่ได้ก็คือแบบเหลือกำไรทั้งหมดเลยเนี่ยเหลือกำไรทั้งหมดเลยอันนี้หาเนาะแล้วก็มีต้นทุนเล็กๆน้อยๆพี่น้องก็สิมีประมาณนี้เด้อคลิปสาวไทยเนาะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งส่ำนี้ก่อนกะมื้อหน้าเนาะไผอยากฝากเครื่องอิหยังให้สาวไทยมาให้สาวไทยปลูกกะสาวไทยกะขอขอบคุณล่วงหน้าหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็อย่าลืมฝากขนมมาให้สาวไทยพร้อมเด้อสาวไทยยังอยากกินขนมอยู่ <laughs> เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสาวไทยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้สาวไทยแล้วก็ทุกคนเลยที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะเออสำหรับคลิปนี้สาวไทยสิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดี